เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่ในส่วนของกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีนะครับทุกคนมาพร้อมกับ skin กระทะนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันนะครับทุกคนทุกคนครับวันนี้มีชุดใหม่เข้ามาพร้อมกับ skin กระทะนะครับทุกคนมาในกิจกรรมตู้สุ่ม 8 ทีเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Happy Dummy นะครับทุกคนกดมาที่กระปุกออมสินนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปหาเงินเติมเกมแบบฟรีๆนะครับกดแลกรางวัลนะครับจะเด้งไปที่หน้าเว็บไซต์ระบบแลกรางวัลนะครับสามารถแลกเติมเงินมือถือได้แลกบัตร TM หรือบัตร True Money นะครับนี่นะครับมีตั้งแต่150 จนถึง 1,000 เลยนะครับแต่ว่าผมได้ทำการแลกไว้แล้วนะครับมันก็จะส่งมาที่ตรงคำว่าบันทึกนะครับทุกคนเป็นการบันทึกรางวัลที่เราทำการแลกไว้นะตรงนี้ก็จะเป็นสามารถคัดลอกนะครับทุกคนและก็นำไปเติมได้เลยนะครับทุกคน หลังจากที่เราคัดลอกรหัสบัตร True ตอนนี้ผมก็อยู่ในแอป True Money นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเงินในบัญชีผมตอนนี้มี929 บาทเดี๋ยวผมจะเติมให้ดูนะครับทุกคนเมื่อกี้นะครับมี900นะเรามาเติมกันเลยนะครับจากรหัสบัตร True ที่เราคัดลอกนะครับนำมาวางแล้วกดถัดไปนะครับกดยืนยันนะครับเรียบร้อยนะครับทำรายการสำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับทุกคนเงินจะเข้าจริงหรือเปล่านะครับจาก900ตอนนี้เป็น 1,100 นะครับทุกคนเข้าจริงนะครับใครที่อยากจะลองสนใจเล่นเกม Happy Dummy นะครับดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะครับทาง Play Store และ App Store และลิงก์ใต้คลิปก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับทุกคนหลังจากที่ดาวน์โหลดล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับให้กดมาที่คำว่าเชิญนะครับสำหรับผู้เล่นที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคนแล้วผูกรหัสเชิญรหัสนี้ ACBI 349 จะได้รับ300 coin ฟรีๆนะครับทุกคนสำหรับการผูกรหัสเชิญรหัสนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็มาทำพวกภารกิจนะครับสะสม coin นะครับทุกคนเพื่อไปแลกรางวัลเหมือนกับผมนะครับฝากไว้ด้วยเกม Happy Dummy นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับในกิจกรรมของ Lucky Royale ในตู้สุ่ม 8T นะครับนี่นะครับพบกับ 8T การันตีนะครับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับชุดนี้เป็นชุดแบบไอดอลเวียดนามนะครับทุกคนนี่นะครับคล้ายๆแบบเสื้อออร์แกนิกอยู่นะแต่ว่าเป็นสีขาวนะครับทุกคนห้อยหมีด้วยนี่กางเกงนะครับทุกคนแล้วก็รองเท้าแล้วก็ในส่วนของทรงผมนะครับทุกคนเป็นแบบคล้ายๆยังไงอะ คล้ายๆแบบทรงผมดัดอ่ะนั่นแหละแล้วก็แว่นตานะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับนำของ2ชิ้นที่ไม่ต้องการออกนะครับทุกคนผมก็จะเอาอะไรออกเนาะเอาเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนออกเอ้ยไม่ดิเอาเป็นเศษออก เอาเป็นเศษออกละกันนะครับทุกคน2ชิ้นที่ไม่ต้องการเอาออกไปเลยนะครับแล้วเรามาสุ่มกันนะครับหมุนครั้งแรก9เพชรนะครับทุกคนไปทุกคนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไป มา ครั้งแรกเรื่องจบ9เพชร ได้สเก็ตบอร์ดนะครับที่ครั้งแรกนะครับทุกคนนี่นะครับมี skin กระทะนี้ด้วยนะ skin กระทะค่อนข้างสวยนะครับทุกคนครั้งที่2ที่49เพชรนะครับไปกันต่อครับไป มา มา โอ้ย เลยอีกนิดหนึ่งก็ไม่ได้เนาะไปกันต่อที่99เพชรครับท่านผู้ชมครับไป เฮ้ย โอ้โห ไปกันต่อครับทุกคน149เพชร ไป มา มาโอ้โห ทำไมมันไม่เลยอีกหน่อยวะ ไปกันต่อที่249เพชรครับทุกคนไป มาเลย นั่นโอ้ โหสุดยอดอะไรล่ะเนี่ยไม่ได้ต้องการเลย349เพชรนะครับไปกันต่อครับทุกคน มาเลยหรือเปล่าโอ้โห ตัดสินแล้วนะครับทุกคนว่าจะเหมาตู้หรือเปล่านะครับที่499เพชรในครั้งนี้นะครับว่าจะเหมาตู้หรือเปล่านะครับไปกันเลยครับทุกคนเหมาไม่เหมาตัดสิน ไอ้เวรเอ้ย เหมาตู้โอ้โหแล้วเพชรไม่พอด้วยนะครับทุกคนครั้งสุดท้ายที่599เพชรนะครับแต่เพชรผมไม่พอนะครับทุกคนรวมสรุปเลยนะครับทุกคนประมาณ 2,000 เพชรนะครับทุกคน 2,000 เพชรนะครับได้ชัวร์นะครับทุกคนเตรียมเพชรมาเลยถ้าจะเหมาตู้นะครับ 2,000 เพชรนะครับสำหรับชุดนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครอยากได้ก็เตรียมเพชรสัก 2,000 เพชรนะครับไม่ขาดไม่เกินนะครับเกินไม่มากหรอกครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ